มาพี่น้องมาขอบคุณซาวคือกันละจ้าพี่น้องจ้า
เบิ่งแหน่ เทื่อสิได้กินพี่น้องเอ้อทำสิทำคอนเทนต์แล้ว
กินเองแซ่บเองจ้า
หิว
ขอเวลาชั่วโมง
ยัง
ผู้หิว
หนึ่งจ้ะ
ยังภาพนิ่งเด้อพี่น้องยังภาพนิ่ง
ก็หิวพี่น้อง นางภาพนี่
มา มื้อนี้ก็สิภาพปรุงข้าวปุ้นซาวคือเก่าละจ้าใส่น้ำตาลจ้าพี่น้องจ้า
เอาละพอละพอละ
ตามด้วย
อุ้ยผงนัวพี่น้องเอ้ย
จ้า
ใส่หลายเสียบหลายพี่น้อง
หมักเพชรจ้าพี่น้องจ้าใส่หมักเพชรจ้า
ป๊าดป๊า
โอ้ย
ด
จ้าสูตร บ้านสาวเพ็ญศรีจ้าใส่กระเทียม
อืม ตรงนี้ จะเสียบให้พี่น้องจ้า
ใส่ขิงจ้าผ้าขาวใหญ่ๆน้ำเต็มหม้อจ้ะใส่เบิดเลยเนาะ
เฝ้าเฮ็ดได้ยายอ้วนอยาก
อุ้ย คนให้เข้ากันเลยจ้า
ขนาดบ่เว้าหลายพี่น้อง
บ่ว่าหลายเด้อพี่น้องเหือแตกเหือแตกมื้อนี้
ขนาดบ่เว้าหลายเดะนี่
จ้ะบ่ว่าหลายยายห่าง
อืม สาดไปข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
อุ้ยเส้นงามเนาะมื้อนี้เนาะ
เส้นเส้นเงาค่ะ
อืมมะเขือคือเปื่อยดีแท้ใหญ่ว่ะ
เปื่อยเปื่อยดีขนาดได้
ฮะ
เกลือแซ่บบ่
หวาน
หวาน
นัวครับ
แซ่บขนาดพี่น้อง แล้วหรือบ่